สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตั้มทีวีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เอาเครื่องสูบน้ำนะครับ มาตั้งอยู่ข้างห้วยนะครับ ระยะความชันนะครับ เดี๋ยว เดินให้ดูนะครับ ชันมากครับ ยาวท่อนี้ก็หลายท่อน10 กว่าเมตรครับ ตรงนี้10 กว่าเมตรครับ ท่อส่งนี้กี่ท่อนนะ1 2 3 ท่อนครึ่งครับ3 ท่อนครึ่งท่อนละ4 เมตร ท่อนละ4ท่อดูดนี่3 ท่อนครึ่งนะครับ ท่อนละ4 เมตร4 3 12 12 เมตรกับอีกครึ่งก็14 เมตรครับเนี่ย ท่อดูดนี่14 เมตรนะครับ แต่ว่า3 ท่อนครึ่งนะมันลงมาตรงนี้พอดีเกือบถึงน้ำครับ3 ท่อนครึ่งไปถึงไอ้เครื่องสูบก็ประมาณ ไม่ใช่2 ท่อนเนาะ2 ท่อนก็ประมาณ8 เมตรบวกอีกครึ่งก็10 เมตรเนี่ย จากตรงนี้ไปนะครับจากตรงผิวน้ำไปนะครับผมไปถึงถึงนู่นเครื่องสูบน้ำนะครับ10 เมตรนะครับ แล้วก็ท่อดูดเนี้ย ไอ้ที่จุ่มลงน้ำอ่ะประมาณ4 เมตรครับผมไปตรงกลางนะแต่ไม่ลึกหรอกประมาณเท่าหน้าแข้ง เท่าเข่านะครับผม ครับสูบ ท่อดูดนี่ประมาณ14 เมตรครับรวมๆนะครับขึ้นไปความชันก็45 องศาแล้วเนี่ยนะครับ ลึกมากนะครับ สูบมา รดสวนนะครับรดอัน มะละกอนะครับผมสวนมะละกอนะครับ ปลูกมะละกอนะครับ ปลูกหลายต้นอยู่ครับปลูกไว้กินนะครับ เหลือก็จะ ใครอยากได้ก็ สั่งได้ครับผม อนาคตนะ นี่ครับสูบมาตรงนี้ <coughs> นี่ นะครับ แล้วก็ถังนู้นเต็มแล้วครับถังนู้นก็เต็มครับผม โอเค ตรงนี้นะครับต้นมะละกอ
เต็มแล้วบ่ แซม เต็มแล้วบ่
โอเคครับ วันนี้จบคลิปก่อนนะครับ